สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้แล้วได้รับแจ้ง ว่ามีงูเหลือมตัวขนาดใหญ่นะครับ ก็ผมจะไปตรวจสอบดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมเพิ่งได้รับแจ้งเมื่อสักครู่เองนะครับว่า มี งูเหลือมนะครับมาที่เถียงนาของ ชาวบ้านนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมเอากุญแจรถแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับก็ จะไปตอนนี้ไม่รู้ว่า มันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เอาไว้ไปดูที่ งูเหลือมอยู่นะครับ เพราะว่าตอนขับรถผมจะขับรถลำบากหน่อยนะครับ เอาไว้ไปดู ถึงที่หมายนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ ผมก็ได้มาถึงที่จุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วางงูเหลือมแต่ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับผม หาคนเดียว มันอยู่ไหน หาคนเดียวเนาะใครเอกอะ โอ้ยตีมันตายแล้วก็เลี้ยวนะเว้ย <laughs> บอกข้าอ๋ออีเฮ็ดให้มันไม่แล้วก็จับคอมันรถเนี้ย
มันนอนคดตะงองดูนะ
มันนอนอยู่
อืม มันยังมาใส่เอาใส่เอา
นอนก็อยู่ไหน
ตัวตัวบักแง่มันคือโคตรได้น้อยเดียวว่า
ไหน
ว่าไม่แก้ม แน่
โอ้นะได้หุย
ให้ไว้นะพี่ ตัวใหญ่ยาวจังเลยแล้วยังถือมาโคตรได้น้อยเดียว
นั่นมันสู้คนหมดละ
บ่
มีเชือกวะ
มาแล้ว เอาเฮ็ดจะได
คล้องใส่คอแล้วก็ลากไปเลย คงก็ไม่ได้เอาเชือกมานี่คงก็เลย
พอบ่
ฮะ
พอไปได้บางนึง เนี่ยน่าตีเรียบอยู่ได้บ่
รู้มันยักอยู่บ่
จับไปเลยจับดึงไป
โอ้กดหัวได้ก็ดีแล้วสำคัญที่ห้าตัวหอไม่ดี
อีซอยอะไรอีเบิ่งซอย
นะขายให้ได้
จับได้นี่ โอ้
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
เบิ่งเบิ่งคนจับงู
แต่ว่ากดหัวอยู่บ่ขนาดนั้นน่ะ ห้างมันจะใช่วะ โอ้ยจะเสียบห้างได้ดีแฮะ เดี๋ยว
มาแล้วตัวใหญ่แล้วเด้อ ดินแล้ว ไหวเป็นบลักป้องอู้ ไหวอะโร ไหวเด้อ
นี่ดึงคนไปห้าหัวเนาะ ไล่มันเป็นห้า
ว้าย โอ้ ยังดังฮะเนาะ ฮะ ว่าไปดึงทางแฟนมาเลยฮะ ว้าย ตายตาย บัวแหงมันนะวะ อย่างแค่นั้นมันเมื่อยดิ โอ้ ปั๊บ
นี่แล้วก็เสาเนาะ
มันนั่งห้องเหรอ ฮะ ก็ป่าซ้ำ มันฮอดกากยาอยู่ มีเมื่อยไงมาละกอง ไปอีกแล้ว <laughs> เออ
อันนี้อ่ะมา
ยังมาห้าบ่ได้บ่ ดึงมาเพิ่นแขวนแท้ ละมันหักบ่เต้นเต้น เอาปล่อยครับในกุ้งนี่เป็นหยังวะ เนี่ยเรา มันเฮ็ดให้เมื่อย
เน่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 ไอ้
มันเฮ็ดให้เสาเมื่อยเฮ็ดให้
เรียกเรียกเรียกไปเรียกเรียก
ปอนเขาคงคุยได้ปะ
ได้แล้วเนี่ย ไอ้ป้อง
โอ้มันเคยเอาอยู่
มันเดี๋ยวงูเลี่ยมเนาะ นี่
หาหรอก ยักษาได้บ่ ยักษาได้บ่ นะ มันอย่ามีจับดีๆอ่ะ นะลืมกู
ไปจับที่มันจะ
อยู่เขาจะ
เอากูเหงามีดมาเอาบางก็โทรศัพท์นะ
อ่ะ
โอ้ก็บหม้อไป
โอ้ยกล้องนะ
นี่นะครับก็ปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะครับผม นู่นนะครับหัวก็ไปทางโน้นแล้วนะครับ